ตามคุณปลานะครับ ปลาจะพาไปเที่ยว เขา หิมาลัยเขาไม่ใช่เขาฟูจิ นี่ครับห้องน้ำมันเขาฟูจิซัง นู่นครับลาวากำลังไหลมาเลยครับ
หนาวมาก
เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ เดี๋ยวจรวดจะพาไปดู หินลาวานะครับ ตามคุณปลาไปเลยนะครับ หินที่มาสร้างทางเดินนี้ก็เป็นหินลาวามาจากลาวาที่ไหลมาจากเกาะกวยหมดเลยนะครับ เอามาตัดเป็น ชิ้นๆแล้วมาเรียงต่อกันเป็นบันได เป็นอะไรที่ สุโก้ยสุโก้ย นี่ครับผม พี่สาวเองฟูจิซัง เนี่ยครับผม มาทางนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูลาวา ของจริงนะครับผม พาไปดูลาวาของจริงนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวไปดูลาวาก่อนครับ เดินเดินไปอันหน้ามาเลย อันหน้ามาเลย ตามคุณปลาไปเลยครับผม ขวามือครับ เชิญไปครับไปดูลาของจริงครับลาวา นู่นครับลาวาครับ เป็น
นี่เขาปีนเขา
นี่ครับผมลาวา House.